เรียน ท่านประธาน ผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขออนุญาตท่านประธานในการสนับสนุนร่างแก้ไข ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่ยื่นโดย ท่านธัญวัฒน์นะครับซึ่งเราจะเรียกชื่อเล่นว่าเป็นร่างกฎหมายที่ทำให้การสมรส เป็นสมรสเท่าเทียม ผมขึ้นอภิปรายครั้งนี้ด้วยความอึดอัดใจท่านประธาน ผมขึ้นมาบนพื้นฐานที่ผมมีความรู้สึกว่า สภาแห่งนี้ไม่มีหัวใจ ท่านโหวต ผมรู้อยู่แล้วท่านต้องเตรียมโหวตเนี่ย ที่กำลังจะโหวตกันเนี่ย ด้วยการคว่ำ ร่างดังกล่าว แต่ท่านแทบไม่ลุกขึ้นอภิปรายเลย ว่าท่านคว่ำกฎหมายฉบับนี้ด้วยสาเหตุอะไร กฎหมายฉบับนี้ยื่นมาใช้เวลาเป็นปีแล้ว ถูกอุ้มไปก็แล้ว พี่น้องประชาชนที่กำลังจะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้กำลังรอด้วยความอดทน สิ่งที่พวกท่านทำคือการคว่ำทำลายความหวังของพวกเขา ทำไมพวกท่านถึงไม่มีหัวใจแบบนี้ ท่านประธานครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรเลย มันแค่ทำให้พวกเราเท่ากัน แค่นั้นเอง ท่านมีอะไรท่านสมรสอย่างไร คนอื่นๆเนี่ย ที่เขาเป็นหลากหลายทางเพศเนี่ย เขาก็สามารถทำได้ ถามว่าถ้าผ่านกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มันทำให้พวกเราสมรสกันไม่ได้เหรอ มันทำให้การสมรสของพวกเรามันมีปัญหาเหรอ ไม่มี กฎหมายฉบับนี้จะทำให้ประเทศไทยจนลงเหรอไม่ใช่ กฎหมายฉบับนี้ แค่ทำให้คนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเพศอะไรเท่ากัน นี่คือเรื่องง่ายๆที่พวกเขาต้องการ แต่สภาแห่งนี้กลับ บอกว่าต้องคว่ำกฎหมายฉบับนี้ ท่านอ้างว่าเพราะเรากำลังเสนอร่างคู่ชีวิต แน่นอนครับถ้าเราไปดูในต่างประเทศบางประเทศก็อาจจะมีคู่ขนานกันไป เราไม่จำเป็นต้องเลือก ว่าจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ มีทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันก็ได้เป็นทางเลือกของพี่น้องประชาชนแล้วท่านจะมีปัญหาอะไรกับการสมรสเท่าเทียมท่านประธานช่วยมองผมด้วยครับ ท่านประธานครับ นี่คือเหตุผล ที่ผมไม่อาจจะเข้าใจ ว่ามติของวิป รัฐบาล ทำไมถึงจะคว่ำกฎหมายฉบับนี้ พวกท่านที่นั่งอยู่ในสภา ถ้านับแยกประเภทกัน มีไม่กี่คนหรอกครับที่จะได้ประโยชน์จากกฎหมายนี้ และมีไม่กี่คน ไม่ใช่มีไม่กี่คนไม่มีสักคน ที่จะเสียประโยชน์ จากกฎหมายฉบับนี้แม้แต่น้อย ผมถึงไม่เข้าใจ ว่าพวกท่านจะไปอ้างศาลรัฐธรรมนูญท่านจะไปอ้างอย่างนู้นอย่างนี้จะไปอ้างทำไม กรณีที่ท่านหยิบยกเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ มันก็เป็นกรณีอื่น ซึ่งแตกต่างกับสิ่งที่เราทำอยู่ ถ้าท่านไปเอาในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญมาหยิบใช้เพื่อบอกว่าสภาแห่งนี้จะผ่านกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้แล้วเราจะมีสภาแห่งนี้ไปทำไม ท่านพูดราวกับว่าท่านไม่ยอมรับความเป็นจริงว่ามีคนที่รอคอยกฎหมายฉบับนี้มีคนที่กำลังจะได้ประโยชน์จากกฎหมายฉบับนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วท่านประธานเชื่อไหม สักวันหนึ่งเนี่ย กฎหมายฉบับนี้มันจะผ่าน มันจะผ่านอย่างแน่นอน มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่พวกท่านไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ได้ แต่ท่านประธานโปรดทราบ ว่าเมื่อวันนั้นมาถึง คนรุ่นนั้น เขาจะมองมาที่สภาแห่งนี้ แล้วเขาจะตั้งคำถามว่าสภาแห่งนี้มีปัญหาอะไรนักหนา ที่จะต้องหยุดยั้งกฎหมายฉบับนี้ แค่คน เขาจะสมรสกันจะเป็นเพศอะไรไม่ได้หนักหัวใครครับ ไม่ได้หนักหัวใครเลย
เดี๋ยวผมขอเถอะครับคำว่าไม่หนักหัวใครนี่ขอเถอะครับ นะครับ
ไม่หนักศีรษะใครก็ได้ครับท่านประธาน
เอาเป็นว่าไม่ไม่ได้ทำให้ใครเสียประโยชน์อะไรทำนองนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะครับ เราเราอยู่ในสภาแห่งนี้เราก็เคารพกันนะครับ การใช้คำ
ท่านประธานครับผมไม่ได้พูดเฉพาะเจาะจงใคร
ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงใครก็พูดถึง
แล้วท่านประธานทราบไหมผมขออนุญาตอธิบายนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครแต่ก็พูดถึงสสทั้งสภานี่แหละครับ นั้นเราให้เกียรติกันครับต่างคนต่างก็มีความคิด ยิ่งถ้าเรามีความคิด แบบหนึ่งแล้วเราก็ไป ใส่ร้ายหรือว่าไปรังเกียจอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาคิดอีกแบบหนึ่งเพราะทุกคนก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับท่านฉะนั้นผมจึงอยากจะให้พูดกันด้วยความ ระมัดระวังหน่อยไม่อยากจะให้ใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับ
ผมจะเคารพที่ท่านประธานได้ตักเตือนนะครับ
ครับครับเชิญเชิญเชิญครับ
แต่ว่าผมเรียนกับท่านประธานตรงๆว่า เวลาอย่าเพิ่งจับนะครับยังอยู่ในช่วงของการชี้แจง แต่เรียนกับท่านประธานตรงๆว่าเจตนาของผมผมอาจจะใช้ถ้อยคำที่รุนแรงไปบ้าง แต่ถ้อยคำที่รุนแรงตรงนี้ มันมาจากความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่เขารอคอยอยู่นอกสภา ถ้าผมต้องการให้สภาแห่งนี้ได้รับรู้ ผมเห็นหลายท่านได้พูดกันมาเรื่องข้อมูลเยอะแยะแล้วครับท่านประธาน แต่ผมแค่ต้องให้การให้สภาแห่งนี้ให้สมาชิกได้รับรู้หัวใจของพวกเขาเท่านั้นเอง ความคุกรุ่น มันขนาดไหน จับเวลาต่อได้ครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลครับ ที่ผมจึงต้องเรียนต่อท่านประธาน ว่าผมอยากขอร้อง ขอร้องให้สภาแห่งนี้ ช่วยกันผ่านกฎหมายนี้เถอะครับ ทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ท่านก็รู้ ว่าท่านไม่สามารถหยุดยั้งกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงที่โลกใบนี้กำลังไป วันนี้หลายๆประเทศ หลายๆที่หลายๆศาสนา เขาเริ่มยอมรับเรื่องนี้กันแล้ว แต่พวกเรา จะเอาความรู้สึกของตัวเอง แล้วไปบอกว่า คนที่เป็นเพศนี้จะสมรสกับเพศนั้นไม่ได้ จะสมรสกับเพศเดียวกันไม่ได้ ประเทศไทยของเรา ที่ เราเห็นอนาคตแบบนี้ ผมอยากเรียกร้องให้ท่าน ยอมรับเถอะครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้มันต้องผ่านจริงๆนี่ยังไม่นับว่าไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศไทย ถ้าประเทศไทยเราผ่านกฎหมายนี้ได้สำเร็จ เราจะยังเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับอีกหลายๆประเทศ ให้กับอีกหลายๆชุมชน ให้อีกหลายๆพื้นที่ที่เขากำลังรอตัวอย่าง ถ้าประเทศไทยเปลี่ยนได้ เราจะไม่ได้แค่เปลี่ยนในประเทศไทยแต่เราสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างการยอมรับความหลากหลายไปในที่ต่างๆอีกด้วย ผมจึงขอร้องอีกครั้งขอร้องจริงๆโปรดรับฟังพวกเขา ให้การ ผ่าน ตัวการแก้ไขปปภ.ได้ผ่านวาระที่หนึ่ง แล้วไปว่ากันต่อ ในชั้นของกรรมาธิการ ไปคุยกันตรงนั้น แล้วผมเชื่อว่าถ้าพวกท่านเปิดกว้างแบบนี้ เหตุผลทั้งหมดที่พวกเรามี ผมเชื่อว่าท่านจะเห็นถึงความสวยงามของความหลากหลาย แล้วความหลากหลายนี่แหละจะเป็นอนาคต ของประเทศไทย ขอบคุณมากครับท่านประธานครับ